แซ่บบ่นาง
ผลไม้นะ
แซ่บบ่ เงิน นี่คือบรรยากาศตลาดเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ มื้อนี้สาวจำปาจะพาทุกคนไปเลาะตลาดนัดบ้านห้วยเนาะทุกคนเนาะนั่นก็คือบ้าน บ้านห้วยบ้านใกล้ๆเนาะ เชิงทางลาดไปบ้านห้วยน่ะก็อยู่ต่อหน้าเรือนของสาวจำปาเองเด้เนาะ สาวจำปาก็สิไป ใช้เงินอยู่ที่ตลาดนัดบ้านห้วยอยู่หนึ่งแสน กีบเนาะทุกคนเนาะ หนึ่งแสนกีบ เท่ากับ <coughs> ร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนบ่ฮอดสองร้อยซ้ำ ร้อยกว่าบาทเนาะว่าสิได้หยังแหน่มากินแลงเนาะทุกคน เป็นจั่งใดก็ไปรับชมกันเลย ไปเลย นี่สาราคนดีๆกำลังถอยรถวีโก้อยู่เด้อจ้ะทุกคน เฮาเตรียมสิออกไปตลาดนัดกันเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มีเจ้าหนูน้อยน้องแซนดี้ไปนำเด้อ เด็กน้อยขี้ดื้อ อ่า คาบลูก เอากอดแอว นี่เด้อตอน
สบายดีพี่น้อง
ตอน สบายดี อู้มีแต่คนงามๆน้าสาวกับหลาน
ไปไปไป
กอดกอดฉันดิกอด กอดดูกอดนะแม่ตกรถได้ กำลังอวยรถวิโก้อยู่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ ขึ้นรถกันเลย เฮาก็ไปทาง ไปทางลัดเด้อทุกคน ทางลัดบ้านย่าง ระหว่างบ้านย่างกับบ้านห้วยเนาะทุกคน ชมบรรยากาศแคมทางกันเลย บรรยากาศยามแลงก็แดดเนาะทุกคนเนาะ อากาศก็ร้อนเด้อมื้อนี้เนาะ แคมทางเพิ่นก็เฮ็ดรั้วเนาะทุกคนเนาะ ไร่นาตะกร้าคุมื้อนี้เพิ่นก็เริ่มอ้อมรั้วไผรั้วมันแล้วเด้อ อันนี้ก็เป็นดินเพิ่นสิ มาสร้างเรือนสร้างซานใส่เนาะ บ่ไกลเด้อจ้ะทุกคน ระหว่างเรือนสาวจำปากับบ้านห้วยเนาะใกล้ใกล้ ฮอดตลาดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ฮอดตลาดแล้วเด้อ ไปเลาะกันเลยเนาะ เอามา มาเร็วมาเร็ว ปูปูกาแฟ อันนี้ซังเนี่ย หวายวะ
ยอดอ้อย
ยอดอ้อย เออ เราเราบ่เคยกิน
ห้าไร่อันนี้ก็ว่ามาอยู่
<laughs> นี่คือบรรยากาศตลาดเด้อ โอ้ ซี้นหมูแล้วเบิดแล้วเนาะ น้ำหวานถุงเท่าใดนะ
พันจ้าไข่หมักสลีหลายข้างหลังนี่เด้อ
อืม อันน้ำหวานถุงหนึ่ง
เก็บมาเลย
บัวมี
เลือกแล้ว
บ่ เออ เอาโลด ข้าวก่ำก็มีเด้อ อือ เป็นตาแซ่บอีหลี เด้แม่จับให้เด้อลูก บ่ ตัวนั้นน่ะมันหวานไหน
นี่อันนี้เนาะ
น้องสลีบ่อยากกินขนมมันหวาน
สองสาม เอาบ่
สามสิบพันเด้อ นี่ถุงละสิบพัน ให้อันน่ะสาวมันซื้ออันนั้น
ลูกเล่าเนาะเอาเลยไล่ไปเลย ลูกเล่าจะกินด้วยค่ะ
อันนั้นก็กล่องเท่าใด
จ้าพันหกสิบเด้อ อันนี้ก็สิบพันบ่
สรุปแล้วเราเบิดแล้วสี่สิบ
แม่น
ยังหกสิบจ้าทุกคน
สิบ บัวบานก็มีตอนลูกก่อนเปล่า แม่น เมื่ออะไรวะ
เป็นบักนาว ซันนี่ซันนี่แล้ว
มีแต่สีเรียนยาง
ซื้อหยังซื้อหยัง
อะไรสิงูแล้วเงินบ่พอ
<laughs> อยากได้ซี้นหมูแต่เงินบ่พอ ซี้นหมูโลแปดสิบเงินมีหกสิบ
บวกกระเทียมหก ถั่วงอกห้า พอดีหกสิบสาม
ซื้อครึ่งโล
ลงจักขันอ่ะ
เออ เพิ่นขายขนมข้าวต้ม ขายผักขายหญ้าขายซี้นหมู ขายของอยู่ของกินเนาะ โอ้ มีหลายร้านให้เลือกเด้อ เสื้อผงเสื้อผ้าก็มีเด้อจ้า ร้านขายของใช้เนาะ มีครบทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะ ส่ำร้านสะดวกซื้อเลยเดะอันนี้ มีครบเบิดเนาะ อยากได้สบู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเลือกสบู่กัน สบู่ สบู่แครอท
มีน้ำใส
หอมแล้วมันแพง
ที่พัด
บ่บ่แม่น
โอ้ยกระชากของซื้อห้อยอย่างนี้
จังหวะ
เออข่อยซื้อ
ไปอันนี้เด้
จักเลยเก้
ไอ้ไอ้ขอยว่าน้ำเจ้าได้แพง
บ่ดี
ซื้อสบู่ไปหุกเนาะทุกคนเนาะซื้อสบู่ อาบน้ำเนาะสองก้อน ก้อนเท่าไหร่พ่อค้า
ก้อนละหกพัน
อ๋อหกพันเอาสองก้อน เป็นสิบสองพัน
เจ็ดสิบสาม
จ่ายเงินเพิ่น
ได้ตรงนี้
สิบสองพันนะทุกคน
ตอนนี้หกพัน
ไม่ใช่เลย
หกทอง
ไม่ใช่เลยเอาเข้า
สิบสองทอนสามสิบแปด
ได้ตรงนี้ผม
ท้องเท่าไรบักพริกนั่น
สิบพัน
อ่ะใครมันเรียนก็เพิ่งพักขามาแค่ถ่ายอยู่แล้วแค่ปวด
ทอนสามสิบแปดพันนะทุกคนเนาะ
โอ้ยก็ไปดูสิพักกันทุกคน
ชื่อหยัง
ใส่ถุงมา
อ่ะ มาอยู่ ขนมข้าวต้มขนมปอกขนมปังเนาะทุกคนเนาะมีครบเบิดเด้อ เส้นเพอเส้นก๋วยจั๊บ ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อเด้อทุกคนเนาะ มีห่อของไทยเด้อทุกคน ปลาหมึกก็มีเด้อ ปลาหมึกปลาทู สินค้านี่เป็นของไทยเบิดเด้อทุกคนเด้อ
โอ้ยอย่าถามไปสักก้อนอย่าคิดว่ามันบ่คุ้มนะ
โรงเรียน
ฉันนี่กินอิ่มบ่
นี่กันนะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่นะ
ผลไม้นะ
แซ่บบ่ เงินยังเหลือเงินยังเหลือสี่สิบแปดพัน
แม่จะกิน
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ไปกินอยู่หน้าเด้อกินอยู่เฮือนเอา
ไม่ได้มือเลย
ชื่อ หมักไหม้เพิ่นขายได้ไร แอปแอปเปิลโลเท่าไรเนาะ เคฟอันเท่าไรเนี่ยพ่อค้า
สิบพัน
อันสิบพัน เอาอันนี้หนึ่ง
ภายในลูกชิ้นย่างลูกชิ้นทอด คิวยาวนะลูกชิ้นทอดนะ
เอาตัวนี้ก็ได้นี่
ขับถูกใจบ่
ซื้อเครปหนึ่งเนาะทุกคน เอาไปฝากน้องปูนา เส้น เส้นนี้ก็ได้แอปเปิลแล้วเนาะ ซื้อแอปเปิลก็สามสิบพัน เด้เด้เด้ไปกินนำอ้าย
เอาแล้วแล้วบ่นะ
บ่พา มันฮ้อน มันฮ้อน จับเบิ่ง มันฮ้อน
แล้วแล้วบ่
เงินยังแปดพันกีบบัดนี้ พี่น้อง เงินยังแปดพันกีบบัดนี้ แต่ว่าเงินแสนหนึ่งอะ เหลือแปดพันกีบ ได้เท่านี้แหละ มาแล้วจ้าทุกคน กลับมาแล้ว มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮาได้หยังแหน่ มี นึ่งข้าวก่ำ น้ำหวาน หมากแอปเปิ้ล เบิด อันนี้เครปเนาะ อันนี้ราคา
บ่
เบิดเท่านี้จ้ะทุกคน เงินหนึ่งแสนกีบได้เท่านี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปใหม่ สบายดี